ผัดจิงโกะ
อ๋อเขามีตีนกบด้วยเหรอ
ใช่
มีตีนกบมันช่วยให้กบพยุงตัวในน้ำได้ดีมากเลยนะไหนเจ้ากบมันกระโดดยังไงอะ
เอ้ย
โอ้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  แต่ทำไมเจ้ากบตัวนี้มันไม่ยอมกระโดดเลยเฮ้ยยังไงกระโดดแล้ว เป็นไรลูก อุ้ยดูดูดูเพื่อนๆ เขาร้องด้วยเห็นไหม จิ๊ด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 
เขาเอาล้อแบบนี้เหรอมามา
โอ้โห นักกีฬาว่ายน้ำฟรีสไตล์นะคะตอนนี้ <laughs> มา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 เร็ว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 
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
เอ้าพี่เฟียสพี่เฟียสกำลังทำอะไรอยู่วะ
กดอาบน้ำ
โอ้วันนี้พี่เฟียสจะพาพี่กบไปอาบน้ำใช่เปล่าไหนไหนดูดิอีดูดิกล่องของน้องกบอ่ะมันสกปรกมากเลยนะพี่เฟียสดูดิมีตะไคร่น้ำเต็มเลยอ่ะแล้วเจ้าตัวสีเขียวล่ะพี่ใบเตยสกปรกเหมือนกันเป้า สกปรกไหมครับพี่เฟียส
สกปรก
อ๋อพี่เฟียสก็เลยอยากจะทำความสะอาดกล่องน้องกบใช่ไหม
ใช่แล้ว มันไม่ขี้
อ๋อมันอื้อเหรอ
ใช่มันอื้อนิดเดียว
เหม็นเบ้า
เหม็นเหม็นมากครับ
อ๋ออื้อเหม็นมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เฟียสครับเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยววันนี้เราจะทำความสะอาดภาชนะใส่กบของเรานะแล้วเราก็จะพาพี่กบไปว่ายน้ำด้วยดีไหม
ได้
เอพี่กบจะว่ายน้ำตรงสระว่ายน้ำได้หรือเปล่าพี่เฟียส
ตรงนี้
ได้ไหม
ได้
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มาจะตกน้ำ
อ๋อน้ำมันลึกใช่ไหมพี่กบอะว่ายตรงนี้ไม่ได้หรอพี่เฟียสเพราะว่าเนี่ยมันเป็นน้ำเกลือครับ
ผมไปกินน้ำ
อ๋อเจ้ากบมันจะกินน้ำสระว่ายน้ำใช่เปล่า
ใช่
แล้วมันก็เป็นสระเกลือด้วยแล้วพี่กบก็จะไม่สบายนะคะเพื่อนๆพี่เฟียสครับก่อนที่เราจะเอากบไปว่ายน้ำเราลองเอากบมาเดินเล่นกันดีไหม
ดี
โอเคนี่ไงนี่ไงเอพี่เฟียสกล้าจับเปล่าวะ
ได้จับ
จิ้มจิ้มไงอะพี่กบ
ที่แบบนี้
พี่ฝอยทองมาเดินเล่นกับพี่เฟียสนะ
ทำไมมาครับมันนุ่มอ่ะ
มันเป็นลื่นๆใช่ไหม
ใช่
นี่ไงหมาม่าจะจับแล้ว
เฮ้ยมามาคะอย่าจับ
จับได้จับได้แต่เราต้องจับตรงข้างหลังมันนะโอ้ยตัวมันเลื่อนมากเลยเพื่อนๆนี่ไงนี่ไง สวัสดีครับเพื่อนๆผมชื่อพี่ฝอยทองตอนนี้จะอายุครบ1 ปีแล้วนะ
เออครับมันตัวเล็กอ่ะ
ตัวใหญ่เปล่า เอ้าตอนเช้าตัวเล็กตอนเย็นตัวใหญ่เหรอ
ใช่
ป้าพี่กบเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะ
มาตอนนี้มันนุ่มอ่ะ
ไหนตรงไหน
ตรงนี้มันนุ่ม
อ๋อตรงนั้นมันนุ่มมันมีเมือกกบใช่ไหม
ใช่ผัดจิงโกะ
อ๋อเขามีตีนกบด้วยเหรอ
ใช่
มีตีนกบมันช่วยให้กบพยุงตัวในน้ำได้ดีมากเลยนะ
เอ้ย
ป้าพี่เฟียสเอาพี่ฝอยทองไปเดินเล่นกันนะ
โอ้ย
มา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 นี่เดินตรงนี้เลย กระโดดได้เปล่า
ไป
กระโดดไปจีเจ้าฝอยทองตืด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  จิ้มตูดมันเหรอ
ไป
ไม่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวรออีกตัวนึงเอ้าพี่พอสไปทำอะไรมาเนี่ยพี่พอสมาไม่เห็นพี่พอสเลยอ่ะ
แต่มาก็วิ่งว่า
เฮ้ย พี่พอสดูดิมันกระโดดไปไหนแล้วอ่ะ ไหนกระโดดแบบเขาจีกระโดดอบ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 กระโดดได้เป้าไหนเจ้ากบมันกระโดดยังไงอ่ะ โอ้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 แต่ทำไมเจ้ากบตัวนี้มันไม่ยอมกระโดดเลยเฮ้ยนั่นไงกระโดดแล้วไปตามพี่พอสไปที่ไปแล้วยังเฮ้ยไปไหนเนี่ย พี่พอสระวังชนเขานะ ไปจิ้มตูดดิ <laughs> ว้าย <laughs> นี่พี่พอสเจ้าตัวสีเขียวก็อยากจะเดินเล่นเหมือนกันไปเลย เอ้าทำไมเขาไม่ไป <laughs> ทำไมเขานิ่งๆอย่างนั้นน่ะ ตึ๊ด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 จะต้องตกใจนะ ไปเปล่า อุ้ยอุ้ย เป็นไรลูก อุ้ยดูดูดูเพื่อนๆ เขาร้องด้วยเห็นไหม จิ๊ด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 
เขาเอาล้อแบบนี้เหรอมาม่า
โอ้ยกบพันธุ์นี้แปลกมากเลยเขาไม่ได้ร้องอบๆนะเขาร้องออกออกออกนี่อะไรสักอย่างนี่แหละเอาใหม่ดิ <laughs> เอ๊ะเขาทำไมไม่กระโดดนะ หรือว่ามันไม่ใช่กบ
กบบังฟอก
อ๋อเขาคือกบฮอร์นฟรอกนะเพื่อนๆตัวเนี้ยนี่ไงเริ่มกระโดดแล้ว
ปลาเหลือง
โอ้ยเดินไปไหนแล้วเนี่ยพี่กบอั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 บไปไป จิ๊ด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 เฮ้ยไปแล้ว อุ้ยพี่บอสเจ้ากบมันอยากไปเล่นสระว่ายน้ำแน่ๆเลยสงสัยตอนนี้เขาน่าจะร้อนแล้วล่ะเพื่อนๆเขาอยากจะลงน้ำแล้วมาพี่พอสพี่เฟียสพวกเราจะพาพี่กบมาว่ายน้ำนะครับแต่ภาชนะที่เราใส่ถังนี้ มันมีของเต็มเลยอ่ะ แล้วกระมังเนี่ยใส่ได้เปล่า
ได้
เห็นดูดิอีกระมังมันสกปรกมากเลยอ่ะ ไม่น่าจะใส่ได้หรอกพี่พร
อันนี้ก็สกปรกเหมือนกัน
อันนี้ก็สกปรก
ใช่
เราจะให้พี่กบเล่นน้ำอยู่ที่ไหนดีนะ ตรงไหนดีอ่ะ
ก็ตรงนี้
ตรงนี้เหรออุ้ยอันนั้นมันต้องเป่าลมอะนะนั่นมันบ่อเป่าลม
อ๋ออันนี้
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเอาพี่กบลงไปในเรือแคนูอย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ยได้หรอ
โอ้
มาลองดูเดี๋ยวเราต้องลองใส่น้ำกันก่อนนะพลอยกับพี่เฟียสช่วยกันลากมาเลยเร็วๆมาทางนี้เลย มาช่วยกันจับคนละข้างเลยนะครับนี่เอามาวางไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก็ได้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ไงได้แล้วไปพี่พอสเปิดน้ำได้เลยพร้อมยังเติมน้ำได้เลยนะครับมาเร็ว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 
เฟีย ไป เปิดตาให้หน่อยมาม่า
พี่เฟียสไปเปิดน้ำให้พอสเลยเร็วๆ โอเค เติมน้ำไม่เต็มถังเลยนะ โอ้โห
แต่พอลืมนั่งกับ
เฮ้ยน่าเล่นน่ะเฮ้ยอิจฉาพี่กบจังเลยได้เล่นน้ำในบ่อนี่ด้วยนี่มันบ่อเรือนะเนี่ย
แต่พออยากเล่นอ่ะ
เขาอยากลงไปเล่นเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แต่พอไม่โดนหัวเชื่อ
เขาจะเปียกทั้งชุดแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เอาจะลงไปแล้วเหรอเฮ้ยเอาเท้าเหยียบไปแล้วนั่นไง
อยากเชื่อเลยอ่ะ
เปียกชุดเลยอ่ะนี่โอ้โหมีน้ำตกด้วยดีไหม ฮ่าฮ่า ฮ่า เต็มยังเต็มยัง ยังไม่เต็มนะเดี๋ยวเราให้มันเต็มเต็มเลยนะพี่พอส นี่เดี๋ยวดูน้ำฝนนะแล้วเฟียสล่ะเฟียสอยู่ไหนเฟียสไม่มาเล่นด้วยหรอเฟียสกินข้าวอยู่หรอเฟียสกินอะไรอ่ะ กินหมากฝรั่งไม่ใช่เขาเรียกว่าฝรั่งไม่ใช่หมากฝรั่ง โอ้ดูพอสว่ายน้ำครับดูพอสว่ายน้ำ โอ้ว่ายน้ำแล้ว <laughs> โอ้โหนักกีฬาว่ายน้ำฟรีสไตล์นะคะตอนนี้ <laughs> มีน้ำตกด้วยนี่โอ้โห มาพี่เฟียสเตรียมเลยลงไปได้เลยวู้
กบเล่น
<laughs> ไป ว้าว โอ้
พ่อจะถือเอง
เอาพี่ฮอสถือ <laughs> โอ้โห <laughs> นี่โอ้โหพี่เฟียส เย็นไหมอ่ะ <laughs> เอาน้ำยังไม่เต็มเลยอะไรรดน้ำต้นไม้แล้วพี่พอสมาเติมน้ำให้เต็มถังก่อนเร็วๆ
เจ๊ดู ยิงใหญ่
ว้าย โอ้โห พี่เฟีย
ไม่มีที่
สนอนเลยเหรอ
มันไม่มีที่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวนะถ้าหมาม้าจะลงไปด้วยอะหมาลงได้หรือเปล่า
ไม่ได้
อุ้ยเพราะว่ามันไม่มีที่สำหรับผู้ใหญ่เลยอ่ะเขาให้เด็กนั่งอ่ะใช่เปล่า
ใช่
ว้าย พี่พอพี่เฟียสมาว่าน้ำมันเริ่มเต็มแล้วนะ
ไม่เต็ม
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วว้าย ตอนนี้ถึงคิวที่พี่ฝอยทองจะลงน้ำนะคะเพื่อนๆมาเลยพี่ฝอยทอง ไปแล้วไปแล้ว เอ้ลงไปแล้วว้าว <laughs> ลอยไปแล้วแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะนี่ไงอีกตัวหนึ่งมาเลย อันนี้พี่ฝอยทองเด้อพี่ฝอยทองพี่ฝอยทองลงไปกับพี่ใบเตยเลยว้าว
มาเป็นอะไร
ตัวใหญ่มาก
มาเป็นอะไร
ตรงไหนเป็นไรอ่ะ
ตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรเป็นลายครับเป็นลายครับ <laughs> นี่ไงนี่ไงโอ้โหเขาว่ายน้ำเก่งมากเลยอะพี่ฮอตเฮ้ยดูไปดูมาเหมือนกบฝาแฝดเลยไหม นี่โอ้โห มาเด็กๆเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดภาชนะพี่กบกัน มาเลยมาเลย
ได้
โอ้ ล้างล้างล้าง ล้างนี้ด้วยล้างตัวนี้ด้วยอีเปื้อนมาก เทเลยนะไปเลย
มันเป็นคนล้างเอง
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
พอเจ๊อันนี้เจ๊
โอ้เพียเทน้ำไปทางนู้นเลยอี เอ้า โอ้โหสะอาดยังอ่ะ
จะทำบ้าน
นะพี่เฟียสจัดบ้านให้พี่เขาเลยนะ ได้แล้วบ่อน้ำแล้วทำบ้านหลังนี้ด้วยนะ นี่คือถ้ำพี่กบนะคะเพื่อนๆ
โอ้อันนี้มาแข็งอ่ะ
นี่ไงถ้ำอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเพื่อความสวยงาม โอเคเรียบร้อยแล้ว
เย้
มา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 เร็ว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  นี่ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นฝั่งแล้วนะครับเอ๊ นี่ไง
แต่
พี่ฝอยทองมาเร็ว มามาเฮ้ยไม่ยอมมาเลยอะทำยังไงอะ
แม่
<laughs> เอ้ยเก่งจังเลย นี่พี่ฝอยทองมาแล้วนี่ไงนี่ไงบ้านพี่ฝอยทองหลังใหม่สวยมากสะอาดขึ้นเยอะเลย